สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาดูสมบัติของธาตุแทรนซิชันกันบ้างนะคะ ถ้าเรานึกตารางธาตุออกนะ ธาตุแทรนซิชันเนี่ยมันจะอยู่ระหว่างหมู่ที่สองกับหมู่ที่สามถูกไหม เริ่มที่เลขอะตอม ยี่สิบเอ็ด ถ้าครูวาดตารางธาตุคร่าวๆนะ มันจะได้หน้าตาเป็นแบบนี้ ปรึบปรึบ เนี่ยไอ้ตรงตารางไอ้ตรงเนี้ยแทรนซิชันอ่ะมันเริ่มที่ตรงนี้ เป็นต้นไปใช่ไหม ดังนั้นตรงนี้เป็นแคลเซียมตัวที่ ยี่สิบ นะคะ ตรงนี้ก็เลยเริ่มเป็นแทรนซิชันตัวที่ ยี่สิบเอ็ด เป็นต้นไป นะคะ แล้วก็เนี่ยตัวเนี้ยจริงๆถ้าถ้าหนูมีเวลาจำนะจำบ้างจำของแทรนซิชันแถวบนอะทำถ้าจำได้ก็จะดีนะคะ แต่ถ้าจำไม่ได้ก็ก็อาจจะต้องจำบางตัวได้ อาจจะไม่จำเป็นต้องจำทุกตัวก็ได้นะคะ ทีนี้สิ่งที่เราต้องรู้เกี่ยวกับธาตุแทรนซิชันมีอะไรบ้าง อันดับแรกคือเราต้องรู้ว่าการจัดเรียงตัวของอิเล็กตรอนของเขาเนี่ยต่างจากธาตุปกติ คือโดยปกติเราก็จะจัดแบบ สอง แปด สิบแปด แปด สอง สอง แปด สิบแปด สามสิบสอง สิบแปด อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เนี่ยสำหรับการจัดแทรนซิชันนะ ถ้าระดับพลังงานย่อยเนี่ยเขาจัดมาแบบนี้ใช่ไหม เขาจะจัดอิเล็กตรอนในระดับพลังงานอิเล็กตรอนวงนอกอะค่ะ ก่อนแล้วค่อยเอาที่เหลือเนี่ยมาเรียงในอิเล็กตรอนวงรองสุดท้ายนะคะ ทีนี้เนี่ยอิเล็กตรอนของธาตุแทรนซิชันทุกตัวเกือบทุกตัวละกันจะ มีเลขสอง จะมีจำนวนคือสอง แต่ว่ายกเว้นสองชนิดก็คือยกเว้น copper กับโครเมียมที่จะมีเลขตัวสุดท้ายนะ เลขอิเล็กตรอนวงนอกเนี่ยมีค่าเป็นหนึ่ง อย่างเช่นตัวนี้ถ้าหนูเอามาจัดเรียงธรรมดานะ มันก็จะได้เป็นชั้นที่หนึ่งมีกี่ตัว อันนี้เลขหนึ่งข้างหน้าตรงนี้คือลำดับที่ชั้นนะ ชั้นที่หนึ่งเทียนชั้นที่หนึ่งมีอิเล็กตรอนกี่ตัว มีอิเล็กตรอนสองตัว ก็จะเป็นสองหนูก็ไล่ไปชั้นที่สองมีกี่ตัว ก็จะเป็นแปด ชั้นที่สามตรงนี้เว้นไว้ก่อน ชั้นที่สี่มีกี่ตัว ชั้นที่สี่มีสองตัว ชั้นที่สามตรงนี้หนูนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ รวมกันเป็นเท่าไหร่ รวมกันเป็นเก้าตัว ถ้าเป็นธาตุปกติไม่สามารถจัดแบบสอง แปด เก้า สอง อย่างนี้ได้นะ มันจะสุดแค่สอง แปด แปด สอง ถูกไหมนะคะ อันนี้เป็นเฉพาะ transition เท่านั้น ดังนั้นการจัดเรียงอิเล็กตรอนของ transition เนี่ย ข้างนอกเนี่ยจะเป็นสองหมด ทีนี้เลขอะตอมเขาเพิ่มมาทีละตัว ครูก็ไม่มานับแล้วนะ ครูก็จะเป็นสอง แปด สิบ สอง สอง แปด สิบเอ็ด สอง ไล่ไปเรื่อยๆ แต่ทีนี้สิ่งที่ต้องระวังคือตรงนี้นะ สังเกตว่ามันจะมี ตรงเนี้ยเห็นปะ เป็นหนึ่ง สองตัวที่เป็นหนึ่ง เหตุผลที่มันเป็นหนึ่งเพราะอะไร เพราะว่าก่อนหน้านี้ ถ้าสมมุติตรงนี้จัดปกติเป็น สี่ เอส สอง นะ แสดงว่า สาม ดี ตรงนี้เป็น สาม ดี สี่ หนูนึก ออร์บิทัล D ออกไหม ออร์บิทัล D มีห้าช่อง ดังนั้นถ้ามันมีสี่อิเล็กตรอนแล้วมันเกือบจะเสถียรแล้ว มันจึงดึงอิเล็กตรอนของ S ออร์บิทัล ไปหนึ่งตัว เพื่อให้ตัวมันเสถียรนะคะ เป็นแบบ half fill กรณีนี้เหมือนกัน ตัวเนี้ยเดิมก่อนหน้าที่จะเป็น สี่ เอส หนึ่ง นะ เป็น สี่ เอส สอง มาก่อนใช่ไหม ตรงนี้จะเป็น สาม ดี เก้า มันมี เก้า ตัวจากเต็ม สิบ ตัวเนี่ย มันขออีกตัวหนึ่งมันจะเป็น fulfill ซึ่งมันจะเสถียรมากนะคะ มันจึงดึงอิเล็กตรอนจากชั้น สี่ เอส ไป ดังนั้น สอง ตัวเนี้ยเป็นตัวที่หนูต้องระวังเป็นพิเศษ เพราะว่าชั้นนอกมันจะเป็น หนึ่ง นะคะ เมื่อชั้นนอกเป็น หนึ่ง ปุ๊บ ตรงนี้ก็เป็น สิบสาม นะ แต่ตัวอื่นเหมือนเดิมเลย สอง แปด สิบสาม สอง สอง แปด สิบสี่ สอง สิบห้า สอง สิบหก สอง อ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็น สอง แปด แล้วก็ข้างล่าง ข้างหลังเป็น หนึ่ง ใช่ไหม ตรงนี้ก็จะเป็น สิบแปด อันนี้เช่นกัน อันนี้ก็เป็น สอง แปด สิบแปด สอง นะคะ โอเค ทีนี้มาดูการดึงอิเล็กตรอนให้หลุดจากอะตอมบ้าง การดึงอิเล็กตรอนให้หลุดจากอะตอมเนี่ย เหมือนกับธาตุปกติ คือเราจัดเป็นแบบนี้ปุ๊บใช่ไหม พอเวลามันดึงอิเล็กตรอนเนี่ย มันก็ดึงจากตัวไหน มันก็ต้องดึงจากชั้นนอกสุดถูกปะคะ มันก็ต้องดึงจากชั้นสุดท้ายเนี่ยออกไป ดังนั้นพอเวลาเรามาจัดเรียงแบบนี้นะ ครูขอจัดแบบ อันนี้ละกัน สอง เอฟ อี ยี่สิบหก ก็จะเป็น สอง แปด สิบสี่ สอง copper ยี่สิบเก้า ก็เป็น สอง แปด สิบแปด หนึ่ง ใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นตัวยกเว้น มันคือ ยี่สิบเก้า ยี่สิบสี่ กับ ยี่สิบเก้า คือตัวยกเว้น ทีนี้พอมันติด สาม บวก พอมันติด สาม บวก แสดงว่าเราต้องดึงอิเล็กตรอนออกไป สาม ตัว เราก็เริ่มดึงจากวงนอกเลยค่ะ วงนอกดึงไป สอง ตัว วงในดึงไปอีก หนึ่ง ตัว มันก็จะเหลือการจัดอิเล็กตรอนเป็น สอง แปด สิบสาม นะคะ ตรงนี้เช่นกัน ตรงนี้ดึงไป สอง ตัว ก็ดึงตัวนอกสุดออกไป หนึ่ง ตัว ดึงตัวนี้ออกไป หนึ่ง ตัว ก็กลายเป็น สอง แปด สิบเจ็ด โอเค เรามาดูอันนี้ ถ้าเป็นการจัดเรียงในระดับพลังงานย่อยแบบย่อ แบบ เอ่อ ระดับพลังงานย่อยก็คือ เอส พี ดี เอฟ นะ แบบย่อก็คือใช้ธาตุหมู่แปดมาย่อมัน ในกรณีของโครเมียม ครูย่อด้วย เอ อาร์ อาร์กอน อาร์กอนเป็นหมู่แปดใช่ไหม ฮีเลียม นีออน อาร์กอน คาบสาม ดังนั้นพอเวลามันจะเริ่มตัวต่อไป มันก็ต้องเริ่มที่คาบสี่ คืออาร์กอนเนี่ยมันมี มันมีเลขอะตอมมาเป็นสิบแปดนะคะ ดังนั้นพอเวลามันเริ่มมันอยู่คาบสามใช่ไหม พอเวลาเราเริ่มเราก็ต้องเริ่มที่คาบสี่ ก็จะเป็น สี่ เอส ทีนี้ต้องระวังอีกแล้ว มันเป็น ยี่สิบสี่ มันไม่ใช่ สี่ เอส สอง แล้ว แต่มันมันจะเป็น สี่ เอส หนึ่ง แล้วก็เป็น สาม ดี ห้า นะคะ อันนี้เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็น สี่ เอส สอง อันนี้ปกติ แล้วก็จะเป็น สาม ดี แปด ทีนี้เนี่ยพอเอาโครเมียมติดประจุบวกสาม เราไม่ได้ดึงที่อยู่ขวาสุดมาแล้วนะ แต่เราจะดึงชั้นนอกสุด ชั้นนอกสุดคือชั้นที่เท่าไหร่ ชั้นนอกสุดคือชั้นที่สี่ นึกออกไหมคะ ชั้นนอกสุดคือชั้นที่สี่ คือชั้นที่ตัวหน้าตรงนี้มันเป็นสี่ ทันไหม เราก็เลยดึงตัวนี้ออก มันก็เลยเหลือเป็น เอ อาร์ นะคะ อันนี้หายไปแล้วหนึ่งตัว แล้วก็โดนดึงตรงนี้ไปอีกสองตัว ก็จะกลายเป็น สาม ดี สาม ม นะคะ ต่อไปตัวนี้ดึงไปสองตัว เราไม่ได้ดึงชั้นที่สาม เราไม่ได้ดึงตัวที่อยู่ขวาสุด แต่เราดึงชั้นนอกสุด ซึ่งชั้นนอกสุดในกรณีนี้ก็คือชั้นที่สี่คือตัวนี้ เอาออกไปสองตัว ก็เลยกลายเป็น เอ อาร์ แล้วก็ สาม ดี แปด นะคะ โอเค ต่อไปสิ่งที่เราต้องรู้เล็กน้อยนะ ถ้า transition จะมี valence electron เป็น สอง กับ หนึ่ง เท่านั้นนะคะ โดยจะมี copper กับโครเมียมที่เป็น valence electron เท่ากับ หนึ่ง นะคะ transition มีสมบัติเหมือนกันเป็นคาบ เหมือนกันเป็นคาบมากกว่าหมู่ ถ้าเป็นธาตุธรรมดาจะเหมือนกันเป็นหมู่มากกว่าใช่ไหม ความหนาแน่นของ transition เนี่ยจะสูงมาก อันนี้ต้องรู้ไว้ เพราะว่า มีความหนาแน่นสูงมาก แล้วก็จะสูงใกล้ๆกันมากๆในคาบเดียวกัน นะคะ อันนี้คือความหนาแน่นนะ ส่วนจุดเดือด จุดเดือด จุดหลอมเหลวของ transition ก็จะสูงมาก สูงมากเพราะอะไร เพราะมันเป็นโลหะค่ะ มันเป็นพันธะที่มี มันเป็นพันธะโลหะที่มีขนาดเล็ก ดังนั้นจุดเดือดจุดหลอมเหลวก็จะสูงมาก ค่า ไอ อี อี เอ็น อี ศูนย์ ก็จะสูงมาก สูงมากกว่าโลหะโดยทั่วไป แต่ก็ยังคงต่ำกว่าอะโลหะอยู่ เพราะว่าอะโลหะจะมีค่าพวกนี้สูงมากๆอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ขนาดอะตอมเรียงตามคาบจะเล็กลง แต่มันก็เล็กลงแบบไม่ได้เห็นความแตกต่างมากนักนะคะ จะเล็กลงแบบใกล้เคียงกันมากๆนะ เหตุผลเดียวกัน เพราะว่ามันมีความหนาแน่นสูง อีกอย่างหนึ่งที่เราจะจำได้ง่ายๆก็คือ พอมันมีความหนาแน่นสูงแล้วเวลาการจัดเรียงอิเล็กตรอนเนี่ย เขาเอาอิเล็กตรอนเนี่ยเข้าวงใน เข้าวงใน เข้าวงในหมด เขาไม่ได้เอามันไป เอามันไปลนลนลนเป็นชั้นถัดไป นึกออกไหม แต่เขาเอาเข้าวงใน เข้าวงใน เข้าวงในหมด ดังนั้นขนาดมันก็จะไม่ได้ต่างกันมากนะคะ โอเค อันนี้เป็นเลขออกซิเดชัน ตัวเข้มๆคือเป็นเลขออกซิเดชันที่พบมาก แต่ก็ถ้า ไม่ได้มีเวลามากๆ หนูก็ไม่ต้องจำก็ได้ไม่เป็นไร นะคะ โอเค ขอต่อสมบัติบางประการของธาตุ transition อีกนิดหน่อย ธาตุ transition นะคะจะเกิดสีได้ แล้วก็จะเกิดเป็นสารประกอบเชิงซ้อน หรือเป็น complex ได้ ทีนี้เนี่ยการเกิดสีของ transition เนี่ยขึ้นอยู่กับหลายอย่างมาก อันดับแรกคือถ้าถ้า transition เป็นคนละตัวกัน สีก็จะเปลี่ยนนะคะ transition ตรงนี้ สีเปลี่ยนถ้าเลข oxidation เปลี่ยน เนี่ยสองบวกเป็นสีน้ำเงิน สามบวกเป็นสีเขียวแม้จะเป็นธาตุตัวเดียวกันนะคะ แล้วก็สีจะเปลี่ยนตามสารหรือไอออนที่มาล้อมรอบ transition นั้นๆ เช่นตัวนี้ล้อมรอบด้วย ซัลเฟตสีหนึ่งแอมโมเนียสีหนึ่ง ซัลเฟตแบบนี้อีกสีหนึ่ง แอมโมเนียแบบนี้อีกสีหนึ่งอะไรเงี้ย เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนสีตามตัวที่มาล้อมรอบ แล้วก็จำนวนสารที่มาเกาะถ้าไม่เท่ากัน สีก็จะไม่เหมือนกันนะ อย่างตัวนี้ O ห้อยสี่เป็นสีเหลือง แต่ถ้า O ห้อยเจ็ดเป็นสีส้ม โครเมตกับไดโครเมตอย่างเงี้ยนะคะ คล้ายกันแต่ว่าจำนวนธาตุที่มาล้อมรอบต่างกัน ก็จะมีสีต่างกันนะคะ การเกิดสารประกอบเชิงซ้อน การเกิดสารประกอบเชิงซ้อนก็คือธาตุที่มีสองชนิดอะสองไอออนขึ้นขึ้นไปมาเป็นองค์ประกอบ โดยตัวนั้นต้องมี transition อยู่นะ เราถึงจะเรียกว่าสารประกอบเชิงซ้อน อย่างเช่นตัวนี้ ตัวเนี้ยพอมันแยกไอออนมันก็จะเป็นเหล็กสองบวก ถูกป่ะ มันแยกแบบนี้ เหล็กสองบวกกับไนเตรต ทีนี้เนี่ยเหล็กตัวเนี้ยอยู่ตัวเดียวไม่ได้เป็น transition ตรงนี้เป็นโคเวเลนต์ธรรมดา เพราะว่าเป็นธาตุปกตินะคะ แต่ถ้าเป็นตัวนี้โพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนต โพแทสเซียมเป็นบวก แล้วก็แมงกาเนต เปอร์แมงกาเนตตรงเนี้ยเป็น transition แล้วก็ O หน้าตาแบบเนี้ยเป็นสารประกอบเชิงซ้อนนะคะ มีธาตุสองชนิดขึ้นไป แล้วก็ตัวนี้นะคะจะยึดเกาะกันด้วยพันธะโคเวเลนต์นะคะ แล้วก็มี transition เป็นอะตอมกลางนะ อ่ะ วาดรูปให้นิดหน่อยละกัน ตัวนี้มันก็จะเป็น เอ็ม เอ็น O ห้อยสี่ทิศ แล้วก็ติดประจุลบนะคะ ให้หนูรู้ไว้ว่าพันธะโคเวเลนต์จะเป็นพันธะของสารประกอบเชิงซ้อนทุกตัวนะคะ สารประกอบเชิงซ้อนทุกตัวในโลกนี้ยึดเกาะกันด้วยพันธะโคเวเลนต์ทั้งสิ้นนะคะ โอเค แบบฝึกหัดอันสุดท้ายละ ให้ดูว่าข้อใดเป็นสารประกอบเชิงซ้อน อ่ะ อันดับแรกดูเลยว่ามันเกาะอยู่กับธาตุอื่นหรือเปล่า อย่างตัวเนี้ย copper ตรงเนี้ยพอเวลามันแยกใช่ไหมมันเป็น copper ซัลเฟต มันเป็น copper สองบวกธรรมดา ไม่ได้ไปเกาะกับใคร เป็นหลุดออกมาเป็นตัวเดียว อันนี้ไม่ใช่เชิงซ้อน ตัวนี้พอแยกบวกแยกลบใช่ไหมโพแทสเซียมหลุดออกมาเป็นบวก ก้อนนี้เป็นเหล็กเกาะกับไซยาไนด์ ตัวนี้เป็นเชิงซ้อน V นะคะ เกาะกับ เอส โอ สี่ แสดงว่า V เนี่ยหลุดมาเป็นตัวเดียว ไม่ใช่ ตัวนี้ เค สอง แต่แต่ transition อยู่ตรงนี้เกาะกับ โอ เจ็ด ใช่ copper ซัลเฟตเป็นซัลเฟต แต่ copper ตรงเนี้ยไม่ได้หลุดออกมาเป็นไอออนเดี่ยว แต่ว่ารวมอยู่ทั้งแอมโมเนียแล้วก็ทั้งซัลเฟตนะคะ อันนี้เป็นเชิงซ้อน อันนี้หลุดออกมายังเหลือโคบอลต์เกาะกับ F อันนี้เป็นเชิงซ้อน ซิงค์หลุดออกมาเป็นตัวเดียวเป็นไอออนิก อันนี้ไม่ใช่ นิกเกิลซัลเฟต อันนี้หลุดออกมาตัวเดียว อันนี้ไม่ใช่ โซเดียมตัวนี้หลุดแต่ transition อยู่ตรงนี้จับกับไซยาไนด์ตัวนี้ใช่นะคะ หาเลขออกซิเดชันของ transition แล้วก็ขีดเส้นใต้สารประกอบเชิงซ้อน อันดับแรกเรามาขีดเส้นใต้สารประกอบเชิงซ้อนกันก่อนดีกว่า สารประกอบเชิงซ้อนนะคะ มีดังนี้ นี่ไง ใช่ไหมสารประกอบเชิงซ้อน ไอตัวที่มันเป็นซัลเฟตไนเตรตหรือเป็นโลหะตัวเดียวเนี่ยจะไม่ใช่นะคะ อันนี้เป็นเชิงซ้อนเนี่ย อันนี้เป็นเชิงซ้อนทั้งก้อน อันนี้เป็นเชิงซ้อนตรงนี้นะ ตัวนี้ อุ้ยเบี้ยว ตัวนี้ อ่ะ สังเกตง่ายๆอย่างหนึ่งก็คือตัวที่มันอยู่ในก้ามปูสี่เหลี่ยมนั่นแหละ นะคะ โอเคหาเลขออกซิเดชันไวๆพอมันหลุดออกมาตรงนี้แตกเป็นไอออนบวกไอออนลบใช่ไหมไนเตรตมันเป็นลบเดียวห้อยไปไม่มีแต่ตรงนี้ห้อยสามแสดงว่าทั้งก้อนตรงนี้ต้องเป็นสามบวกแอมโมเนียประจุเป็นศูนย์แสดงว่าตรงนี้ก็จะเป็นบวกสาม ซัลเฟตลบสองไม่มีเลขห้อยแสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นบวกสอง นะคะต้องเป็นสองบวกอ่ะอันนี้เป็นลบหนึ่ง คลอรีนเป็นลบหนึ่งนะไม่มีแสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นบวกสามเพื่อให้รวมกับลบหนึ่งแล้วได้บวกสอง นะคะอันนี้คลอรีนลบหนึ่งแสดงว่าฝั่งนี้ต้องห้อยสองตรงนี้ต้องมาจากบวกสองแอมโมเนียไม่มีแอมโมเนียเป็นศูนย์ copper เป็นบวกสอง นะคะอันนี้ทั้งหมดต้องได้สี่ลบไซยาไนด์เป็นลบหนึ่ง หกก้อนก็กลายเป็นลบหกลบหกรวมกับอะไรให้ได้สี่ลบเหล็กก็ต้องเป็นบวกสอง โซเดียมบวกหนึ่งบวกหนึ่งสองก้อนเป็นบวกสอง ซัลเฟตสองก้อนเอ้ยซัลเฟตหนึ่งก้อนเป็นลบสองแสดงว่าไม่มี ซัลเฟต อ๋ออันนี้อันนี้ครูเขียนโจทย์ผิดอะเด็กๆอันนี้จริงๆแล้วสี่เหลี่ยมต้องอยู่ตรงนี้นะ สี่เหลี่ยมต้องอยู่ใน หลัง เอส โอ สี่ นะคะอันนี้ตัดทิ้งนะ โอเคงั้นเอาใหม่ สองตรงเนี้ยต้องขึ้นมาเป็นประจุ ลบสองข้างบนซัลเฟตก้อนนี้ลบสองอันนี้ลบหนึ่งอันนี้ไม่มี อันนี้ ลบสอง หนึ่งชุดอันนี้ลบหนึ่งสองชุดเป็นลบสี่ ลบสี่รวมกับอะไรให้ได้ลบสอง copper ก็ต้องเป็นบวกสอง นะคะแอมโมเนียมบวกหนึ่งอันนี้ก็ต้องขึ้นมาเป็นบวกหนึ่งอันนี้ก็ต้องขึ้นมาเป็นลบหนึ่ง พอนี้ขึ้นมาเป็นลบหนึ่งปุ๊บแอมโมเนียเป็นศูนย์ ไทโอไซยาเนตตรงนี้เป็นลบหนึ่งเหมือนกับไซยาไนด์นะคะมีสี่ก้อนเป็นลบสี่โครเมียมก็ต้องเป็นบวกสาม ซัลเฟตลบสองไม่มีเลขห้อยแสดงว่าก้อนนี้เป็นบวกสองแอมโมเนียเป็นศูนย์ นะคะคลอรีนเป็นลบหนึ่ง อันนี้ อันนี้เป็น เอ็น โอ เอ็น โอ สอง ตรงนี้เป็นอีกลบหนึ่งกลายเป็นลบสองต้องการให้ได้บวกสองแพลทินัมต้องเป็นบวกสี่ เอ็น โอ สอง เอ็น โอ สาม ตรงเนี้ยเลข เอ่อประจุรวมเท่ากันซัลเฟตลบสองตรงนี้ก็ต้องเป็นบวกสองนะไม่มีเหล็กก็ต้องเป็นบวกสอง โพแทสเซียมบวกหนึ่งห้อยสี่อยู่แสดงว่าตรงนี้เป็นสี่ลบไซยาไนด์ก้อนละลบหนึ่งมีหกก้อนเป็นลบหกตรงนี้ก็ต้องเป็นบวกสอง ทั้งหมดเป็นบวกหนึ่งคลอรีนลบหนึ่งแอมโมเนียไม่มีเป็นศูนย์แสดงว่าตรงนี้ก็ต้องเป็นบวก สาม เพื่อให้รวมกับลบหนึ่ง อันนี้ต้องเป็นลบสองสิ เพื่อให้รวมกับลบสองแล้วได้บวกหนึ่งนะคะ transition มีค่าหลายค่า แต่ว่ายกเว้นบางตัว เช่นยกเว้น silver silver เป็นบวกหนึ่ง zinc เป็นบวกสอง สแกนเดียมเป็นบวกสาม ที่จะมีค่าเฉพาะตัวนะ ที่เหลือก็เป็นได้หลายค่า ขึ้นอยู่กับตัวที่มาล้อมรอบมันนะคะ โอเค คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้จ้า เจอกันคลิปหน้านะ